ปฏิบัติธรรม ฝึกสมาธิ เข้าวัด ไหว้พระ สวดมนต์ แต่ทำไมยังทุกข์ใจอย่างเดิม ทำไมถึงเจอความรู้สึกแย่ๆ ปัญหาเดิมๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราทำไม่เป็น มันยากเกินไป สงสัยเราบุญไม่พอ ชาตินี้ไม่ต้องหวังหรอก ใจเย็นนะครับ ผมเข้าใจความรู้สึก อย่าเพิ่งท้อมาถูกทางแล้ว คืออย่างนี้ครับ การปฏิบัติธรรม การฝึกสมาธิ มันคือกระบวนการเจริญสติใช่ไหมครับ พูดได้ง่ายคือเรากำลังฝึกให้รู้ทัน ให้เห็นถึงความคิดที่เกิดขึ้น แล้วฝึกดึงตัวเองกลับมาสู่ปัจจุบันขณะ ฝึกดึงตัวเองออกจากความคิดที่วิ่งตลอดเวลาเหล่านั้น ซึ่งเราจะพบว่าอ๋อสิ่งเนี้ย มันสร้างความทุกข์หากเราเผลอหลงเชื่อตามมันเผลอยึดมั่นถือมั่นในมันมากเกินไป แต่ประเด็นมีอยู่ว่าแม้เรารู้ทันความคิด บางครั้งมันยังไม่ได้ไปแก้ที่ราก ซึ่งคือความเชื่อ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าคนคนหนึ่ง มีปัญหาเกี่ยวกับความเชื่อมั่นในตนเอง หรือไม่เห็นคุณค่าตนเอง หรือกลัวการโดนทอดทิ้ง หรือรู้สึกว่าตัวเองต้องคอยเอาอกเอาใจผู้อื่นตลอดเวลาเป็น people pleaser สังเกตไหมครับว่าความเชื่อเหล่านี้มันเกี่ยวข้องกับคุณค่าตนเองหรือ self esteem ดังนั้นคนในตัวอย่างนี้ก็เป็นบุคคลที่มี low self esteem ยังไม่เห็นคุณค่าตนเองหรือมองว่าตัวเองมีคุณค่าต่ำ ดังนั้นไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนก็ตาม ก็มักจะผลิตความคิด ต่อเหตุการณ์ต่างๆ ที่ทำให้เขาเกิดวิตกกังวลใจ เพราะความคิดเหล่านั้นมันสะท้อนการที่เขาตัดสินตนเอง หรือกลัวการสูญเสียการยอมรับ กลัวว่าคนอื่นจะไม่พอใจในตัวเขา เพราะมาจาก low self esteem ไง มันเหมือนกับว่าการที่เราฝึกเจริญสติ ฝึกปฏิบัติธรรมฝึกสมาธิ มันเหมือนกับว่าเราฝึกดับเพลิง แต่ หากเราแก้ที่ต้นเหตุ คือ ท่อแก๊สที่รั่วที่ทำให้มีไฟไหม้ตั้งแต่ต้น ซึ่งคือการแก้ที่ความเชื่อด้วยเปลี่ยนความเชื่อพัฒนาความเชื่อมั่นมั่นใจในตนเอง พัฒนาการรู้จักเห็นคุณค่าตนเอง เห็นสิ่งนี้ไหมครับ โดยอัตโนมัติเราจะผลิตไฟ หรือความคิดลบๆเหล่านั้นที่น่ากลัวที่มาทารุณทรมานตัวเอง เราจะผลิตความคิดเหล่านั้นน้อยลงโดยอัตโนมัติ ดังนั้นมันควรฝึกควบคู่กันไป ในทางคล้ายกันหากเราเข้าวัดไหว้พระสวดมนต์ สิ่งเหล่านี้ก็มีประโยชน์แน่นอนครับ อาจจะทำให้เรารู้สึกสบายใจมากขึ้น ที่เราอยู่ใกล้ธรรมะ ใกล้ธรรม แต่ในทางคล้ายกันมันยังไม่ได้แก้ที่รากของสาเหตุ หรือรากซึ่งคือความเชื่อนั่นเอง ดังนั้นการรู้ทันความคิดตัวเองก็สำคัญ แต่ในความเป็นจริงคนเรามีความคิด 50,000 ถึง 70,000 ครั้งต่อวัน มันแทบเป็นไปไม่ได้ที่เราจะรู้ทันถึงทุกเม็ด ทุกความคิดที่เกิดขึ้นผุดขึ้นในใจ แต่หากเราฝึก พัฒนาเปลี่ยนความเชื่อ ละความเชื่อที่จำกัดตนเองออก ละความเชื่อที่ไร้พลังออก และฝึกสร้างความเชื่อใหม่ที่สอดคล้องกับความเป็นจริง ที่สอดคล้องกับความเมตตาต่อตัวเอง รักตนเองเป็น ที่ช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายที่มีประโยชน์ที่ช่วยให้เรามีพลังในตนเอง รับประกันเลยครับว่าคุณจะพบว่าความคิดที่ชวนให้คุณวิตกกังวลใจนอนไม่หลับหรือรู้สึกด้อยค่าตนเอง มันจะหายไปหรือลดน้อยลงโดยอัตโนมัติเช่นกัน สวัสดีครับ